ทดลองเริ่มมาจากความไม่เชื่อเนี่ยเขาสามารถพิสูจน์ออกมาได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ซึ่งอย่างที่ไทเกอร์วูดบอกผมอธิบายในหนังสือ The Top Secret
ค่ะ
ไทเกอร์วูดบอกว่าก่อนตีลูกกอล์ฟเนี่ย ผมเห็นลูกกอล์ฟลงหลุมไปตั้งแต่ก่อนตีแล้ว คือนักข่าวไปถามว่าลูกบางลูกมันปาฏิหาริย์มากเลยลูกนี้ผมไม่น่าอ่าเขาบอกว่าผมสร้างความรู้สึกว่าลูกมันลงไปแล้วแล้วผมค่อยตีออกไป
เออทำได้ยังไง
แล้วแรงดึงดูดมันจะดึงไปถึงจุดนั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งเขาพยายามอธิบายแต่ผมอธิบายในทางสมองว่าเขาใช้สมองซีกขวา ซึ่งสมองซีกขวานี่มันจะคำนวณทุกอย่างโดยอัตโนมัติเลยครับ
มันเป็นความรู้สึก ค่ะ
มันจะคำนวณว่าต้องตีด้วยแรงเท่านี้มุมนี้นะ ซึ่งถ้าคิดในเชิงตรรกศาสตร์เนี่ยมันทำไม่ได้เดี๋ยวนั้นนะ แต่ทีนี้คนที่สามารถใช้สมองซีกขวาได้เนี่ย เขาจะทำได้โดยอัตโนมัติแล้วเขาจะอธิบายไม่ได้ด้วยว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
ฮะแต่มันคำนวณได้เป๊ะขนาดนี้ ซึ่งซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ไง เขาบอกว่าเขาบิ้วความรู้สึกก่อนว่าว่ามันมันวิ่งไปแล้วลงวุบแล้วพอเขาตีปุ๊บมันเหมือนกับ ในในรูปของความรู้สึก
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสุขความความรวยเราสามารถกำหนดได้เหมือนที่ไทเกอร์วูดรู้สึกอันนั้นไหมคะ
ได้คือถ้าความรู้สึกเราเชื่อว่าจะรวยนะ ถึงจุดหนึ่งมัน ในใน The Secret บอกว่าขอเชื่อรับ
รับค่ะ
ใช่ครับต้องเชื่อก่อน แต่ไม่ใช่อยากนะ คือถ้าเราอยากเนี่ย แสดงว่าเรายังไม่เห็นภาพแห่งความสำเร็จ คือถ้าคนที่เชื่อว่าจะทำได้เนี่ยเขาจะไม่อยาก อย่างเช่นคุณหนุ่มแหม่ม สมมติมีคนบอกคุณหนุ่มแหม่มว่าพรุ่งนี้ต้องไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่มีคนดูสักแสนคนนะ
ค่ะ
คุณหนุ่มแหม่มจะเชื่อว่าทำได้จริงไหม ภาพออกมาชัดเลยฉันขึ้นไปยืนบนเวทีนะโอ้โหพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้นะคือเชื่อว่าทำได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยากอยู่เนี่ยแสดงว่าจิตลึกๆยังไม่เชื่อ
ข้ามไปที่ความเชื่อเลย
เปลี่ยนความอยากให้เป็นความเชื่อให้หมด
ลบ อ่าลบความอยากออก
ตราบใดที่ยังอยากอยู่แสดงว่ายังไม่เชื่อเพราะฉะนั้นถ้าเขาไปทำอย่างนั้นเขาจะล้มเหลว นักกีฬาที่แข่งด้วยความอยากชนะจะแพ้ แต่นักกีฬาที่แข่งด้วยความเชื่อว่าจะชนะ
จะชนะ
จะชนะครับเพราะภาพแห่งความสำเร็จมันมาก่อนแล้วไง
จะชนะ
คือคนที่เชื่อนี่แสดงว่าภาพมันชัดละ
ค่ะ
บางทีความเชื่อมันจะมาจากประสบการณ์ด้วยอย่างที่ผมบอกคุณหนูแหม่มขึ้นเวทีเขาเชื่อว่าทำได้เพราะประสบการณ์มันเยอะ
เพราะเรามีประสบการณ์ค่ะ
ใช่ครับ ในทางตรงกันข้ามคนที่ไม่เคยขึ้นเวทีแล้วอยู่ๆมาขึ้นเวทีมีคนดูแสนคนเนี่ย เขาจะอยากทำได้ใช่ไหมแต่เขาจะไม่เชื่อว่าทำได้ คือคือวันนั้นเขาจะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยฉันอยากทำได้ขนาดนี้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จนบางทีไอ้ภาพความเชื่อนั้นมันก็จะเลือนๆไปนะคะคุณหมอ
คือประสบการณ์ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยวิธีการสร้างความรู้สึกภาพแห่งความสำเร็จส่วนหนึ่งคือหาประสบการณ์
ค่ะ
และพยายามเก็บความรู้สึกนั้นให้เยอะที่สุด แล้วมันจะเข้ามาในตัวเราเองฮะแต่อย่าลืมเรื่องความเพียรวิริยะสำคัญมาก บางทีกรรมเก่าเราเยอะมัน ภาพแห่งความสำเร็จมาแล้วมันทำแล้วมันล้มเหลว แล้วเราขาดความเพียรเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนะ แม้แต่ เจ เค Rowling ที่ดังมากเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เขาเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ใหม่ๆที่ยังไม่มีชื่อเสียงเขาไปเสนอเรื่องนี้ให้กับสำนักพิมพ์แรก
ไม่มีใครเอา
ไม่ใช่สำนักพิมพ์เดียวนะหกสำนักพิมพ์นะ เสนอไปแล้วเด้งกลับหกสำนักพิมพ์
ที่ทิ้งของเขาไปหกสำนักหกสำนักพิมพ์
ทิ้ง จนสำนักพิมพ์ที่เจ็ดเห็นใจสงสารพิมพ์ด้วยความสงสารเพราะตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าหนังสือแม่มดจะขายออก เพราะไทยเทคโนโลยีมันมันไม่มีใครเชื่อเรื่องแม่มดอีกต่อไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ เจ เค Rowling เป็น สตรีที่รวยที่สุดในอังกฤษ
นักเขียนที่ขายดีที่สุด
รวยมากใช่เพราะความพยายาม
เรียกว่ามหาศาลเลย
ความพยายามของเขาส่วนหนึ่งมาจากภาพแห่งความสำเร็จด้วยเขาบอกว่า เขาบอกว่ามันชัดมากเขาบอกว่าเด็กๆต้องคลั่งไคล้เรื่องเนี้ย มันชัดมากเขาเลยมีความพยายามไง คือถ้าภาพแห่งความสำเร็จไม่ชัดเนี่ย มันจะไม่เกิดแรงบันดาลใจแล้วความพยายามมันจะลดลง
มันก็จะลดลงไปถ้าเป็นเรื่องของการอธิษฐานล่ะคะคุณหมอขา
ลดลงฮะ อธิษฐานให้อธิษฐานเป็นภาพครับ คนเราไม่รู้ความลับของภาพแห่งความสำเร็จ ก็คือว่าต้องไปอธิษฐานบางคนไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นกุศโลบายในการสร้างภาพ
ค่ะ
ยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเราจะเชื่อว่า สามารถทำให้เราสำเร็จได้เพราะฉะนั้น
ยิ่งเชื่อและศรัทธา
ภาพมันจะยิ่งชัด
ภาพมันจะยิ่งชัดโอ้
ชัด จริงๆเป็นปาฏิหาริย์จากจิตใต้สำนึกของตัวเองฮะ ชาวจีนรู้ความลับนี้จึงแยกเทพเจ้าเป็นส่วนๆอย่างฮกลกซิ่วใครอยากสุขภาพดีไปอธิษฐานกับองค์นี้ใครอยากร่ำรวยอธิษฐานกับองค์นี้เพื่อให้ภาพมันชัดขึ้นไง
ร่ำรวยก็ไปทางองค์นี้ ค่ะ
คือถ้าเป็นเทพเจ้าองค์เดียวอธิษฐานรวมกันภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดแยกเป็นเทพเจ้า specialist ไปเลย คือชำนาญเฉพาะทางไปเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของความลับจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า Top Secret
นะ ให้อธิษฐานเป็นภาพ คือ
จะไปอธิษฐานเป็นภาพ
คือคนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะอธิษฐานเป็นคำไง เป็นคำไม่นึก่ภาพคือให้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนสมมติอธิษฐานร้อยคนจะมีสิบคนนี่อธิษฐานเป็นภาพแต่เขาก็ไม่รู้ความลับนี้นะเผอิญเขาอธิษฐานเป็นภาพแล้วเขาประสบความสำเร็จเขาก็ไปคุยต่ออู้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากคนก็มาอธิษฐานต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช ค่ะ รวมทั้งเรื่องปรารถนาในเรื่องของความสุขด้วยไหมคะ
เรื่องของความสุขด้วยเส้นความสุขในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถอธิษฐานได้
ความสุขในเรื่องของสุขภาพ
แต่ขอให้เชื่อด้วยนะไม่ใช่อยากนะซึ่งมันยากมากระหว่างอยากกับเชื่อเนี่ย
โอ้ใช่มันแยก
อยากเหมือนเหมือนมีคนถามผมแหมไม่ให้อยากรวยแล้วจะให้เชื่อว่ารวยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆต้องตัดให้ได้ครับตอนที่ผมเรียนหนังสือนะฮะที่โรงเรียนเตรียมอุดม
ค่ะ
ผมเรียนเป็นภาพ คือผมไม่ได้จำสูตรอะไรเลยนะอย่างฟิสิกส์นี่ผมจำเป็นภาพนะ แล้วเวลาทำข้อสอบนี่สูตรมันออกมาจากภาพนะคือคือมันจะเข้าใจฮะแล้วเวลาทำออกมามันจะทำได้ทุกข้อเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะสอนเทคนิคการเรียนให้กับนักเรียนฮะความฝันของผมคืออยากจะถ่ายทอดวิธีการเรียน จะเริ่มจากฟิสิกส์เป็นวิชาแรกเพราะว่า ผมจะอธิบายเป็นภาพแห่งความรู้สึก แล้วก็ให้นักเรียนเข้าใจฟิสิกส์ด้วยความรู้สึกไม่ใช่ความจำ คือไม่ต้องจำสูตรเลยอ่ะ คือถ้ายิ่งเก่งวิทยาศาสตร์ในประเทศเรายิ่งเจริญ ยิ่งเจริญแต่ทีนี้เนี่ย คะแนนสอบเข้าฟิสิกส์เนี่ยมันเฉลี่ยประมาณสามสิบเต็มร้อยน้อยมากแสดงว่านักเรียนไทยไม่เข้าใจเยอะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณหมอคะณปัจจุบันนี้ทุกคนกำลังที่อยากจะแบบเรียนเก่งเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการแข่งขัน
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกครอบครัวควรจะสอดแทรกในเรื่องของพุทธศาสนาเข้าไปใน
ใช่
คือสอดแทรกเข้าไปในสิ่งที่เขาอยากให้ลูกเขาเป็นไหมคะเพราะว่าตอนนี้ใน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 สังคมมันแข่งขันกันเยอะเหลือเกินเลยเลยทำให้บางทีเราเราลืมในเรื่องของธรรมะไป
ครับ ใช่คือจริงๆการค้นพบของพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในทางโลกได้เยอะนะ
ค่ะ
อย่างอย่างเรื่องของอิทธิบาทสี่ที่ผมบอกฮะฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยสำคัญนะคือ
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยนึกไม่รู้เทคนิคของการเลี้ยงลูกไงไปบอกให้ลูกคิดลบตลอดเช่น อย่าสอบตกนะถ้าสอบตกจะโดนทำโทษนะให้เปลี่ยนเป็นว่าถ้าลูกสอบได้ลูกจะมีรางวัลนะ คือคือภาพแห่งความสำเร็จจะมาถ้าเกิดเราบอกถ้าลูกสอบได้ลูกจะได้รางวัลนั้นเนี่ยภาพแห่งความสำเร็จมันจะมาแต่ถ้าบอกว่าถ้าลูกสอบตกลูกจะโดนทำโทษนะ จิตเขาจะไปเน้นแต่คำว่าสอบตกไง
สอบตก
ใช่เพราะฉะนั้น
เลยตกเลย
ใช่คือคือการให้รางวัลดีกว่าการทำโทษ หรือว่าลูกกลับบ้านดึกเนี่ยเราบอกว่าลูกอย่ากลับดึกนั้นเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นว่ากลับเร็วๆนะ
กลับเร็วกว่ากว่าที่เคยกลับหน่อยไหมอืม
อ่านั่นแหละดีกว่าครับคือการเลี้ยงลูกก็ขึ้นอยู่กับวจีกรรมด้วย
ก็จะมีทางออก
คือคือรู้จักพูดนะฮะแล้วต้องเน้นที่วิริยะนะคือคือบางทีเขาล้มเหลวในชีวิตเนี่ยนะแล้วเขาพยายามแล้วเนี่ยให้ชื่นชมในความพยายามของเขาครับ
อือฮึ
เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันล้มได้เป็นพันครั้งอะ ไม่เป็นไรบอกลูกไม่เป็นไรแต่ลูกพยายามดีมากเลยเยี่ยมเลย ความพยายามมันพอฝังในจิตเขาเนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่สำคัญมากในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต